สวัสดีค่ะ พบกับพระบ้านบ้านซื้อมาขายไป by ปูเน่นะคะ วันนี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับ อี พี นี้ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาททุกองค์เลยนะคะ ลูกค้าโอนส่งฟรีให้ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ช่องทางการติดต่อโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด นะคะ หรือแอดไลน์มาได้ตามเบอร์มือถือเลยค่ะ มาดูองค์แรกกันเลยนะคะ ราคาเดียวนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาททุกองค์เลย นี่ค่ะ หมายเลขหนึ่ง ด้านหลังนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ไม่ชัดเจนก็แอดไลน์เข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลขสอง หลวงพ่อคูณนะคะ หมายเลขสอง สนใจองค์ไหน แอดไลน์เข้ามาค่ะ สอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติม แจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็แจ้ง อี พี ให้ชัดเจนด้วยนะคะ หมายเลขสองนะคะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลขสาม เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ หมายเลขสาม ด้านหลังค่ะ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะคะ หมายเลขสามค่ะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลขสี่ องค์นี้ก็หลวงพ่อคูณนะคะ ด้านหลังนะคะ สองห้าสามหก ค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ หลวงพ่อคูณ องค์ต่อมานะคะ หมายเลขห้าค่ะ หลวงพ่อแคล้วนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขห้าค่ะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลขหก ฤาษีลิงดำนะคะ หมายเลขหก ด้านหลังนะคะ หมายเลขหกค่ะ องค์ต่อมานะคะ หมายเลขเจ็ด เนี่ยค่ะ ให้ดูรอบๆนะคะ ด้านหลัง หมายเลขเจ็ดนะคะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลขแปด หลวงพ่อผางนะคะ หมายเลขแปด ด้านหลังค่ะ หมายเลขแปดนะคะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลขเก้า ด้านหลังค่ะ อุ้ย หมายเลขเก้านะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบ หลวงพ่อเงินนะคะ หมายเลขสิบ นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบนะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบเอ็ด หลวงปู่ทวด ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อทวด องค์ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบสอง ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบสองค่ะ ต่อมานะคะ หมายเลขสิบสาม หลวงปู่ทวดนะคะ หมายเลขสิบสาม ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบสามนะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบสี่ หลวงปู่แหวนนะคะ หมายเลขสิบสี่ ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบสี่นะคะ หลวงปู่แหวน องค์ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบห้านะคะ หลวงพ่อจงค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบห้านะคะ หลวงพ่อจง องค์ต่อมาค่ะ หมายเลขสิบหก หลวงปู่ปานนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ คศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ หมายเลขสิบหกค่ะ องค์ต่อมานะคะ หมายเลขสิบเจ็ด ครูบาศรีวิชัยนะคะ หมายเลขสิบเจ็ด ด้านหลังค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ ต่อมานะคะ หมายเลขสิบแปด พระปิดตาค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบแปดค่ะ พระปิดตา องค์ต่อมานะคะ หมายเลขสิบเก้า พระสมเด็จนะคะ ขอบค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขสิบเก้านะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขยี่สิบ แป๊บนึงนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขยี่สิบนะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อกวยนะคะ หมายเลขยี่สิบเอ็ด ด้านหลังนะคะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ หลวงพ่อกวย องค์ต่อมานะคะ หมายเลขยี่สิบสองค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังจะเป็นตะกรุด นะคะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขยี่สิบสองค่ะ องค์ต่อมานะคะ หมายเลขยี่สิบสาม นี่ค่ะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขยี่สิบสามนะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่ สมเด็จเกศชัยโยนะคะ หมายเลขยี่สิบสี่ ขอบค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ต่อเลยนะคะ หมายเลขยี่สิบห้า ขอบนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขยี่สิบห้านะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขยี่สิบหก ด้านหลังนะคะ หมายเลขยี่สิบหกค่ะ องค์ต่อมานะคะ หมายเลขยี่สิบเจ็ด ขอบนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะ องค์ต่อมาค่ะ หมายเลขยี่สิบแปด ชอบองค์ไหนก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ แจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็แจ้งเป็น อี พี ให้หนูด้วยนะคะ นี่ค่ะด้านหลัง องค์สุดท้ายนะคะ หมายเลขยี่สิบแปด ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ